นี่ก็จะเป็นการเช็ดรถครั้งสุดท้ายครับของลูกรักของเราครับคันนี้ก็เป็นดราม่านะครับในหลายๆแพลตฟอร์มบ้างก็ว่าผมขายแพงบ้างละบ้างก็ว่าแพงกว่าป้ายแดงอีกบ้างก็ว่าทำไมรถของเราของแต่งนี้ตอนซื้อเท่านั้นตอนขายเท่านี้ขายแล้วนะครับทุกท่านครับที่ท่านดราม่ากันถามว่าใครจะซื้อราคานี้ <laughs> ขายแล้วฮะเนี่ยคันนี้เออสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นลูกค้าไม่ต่อแม้แต่คำเดียวและนี่คือการเช็ดรถครั้งสุดท้ายครับของลูกรักของเราเอาจริงรถผมทุกคันเนี่ยเวลาเราขายรถก็รู้สึกไม่ดีครับก็รักเนาะรถเราทุกคันเนี่ยครับใช่ถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงก็คงเป็นกระเป๋าใช่ไหมอ่าแต่ของเราไม่ของเราเป็นรถเสียน้ำตาทุกคันไม่เข้าใจเหมือนกันคันนี้ก็คงจะไม่น่าพลาดอ่ะ <laughs> นี่เช็ดไปยังจะร้องไห้ไปอยู่เลยทำมาเยอะครับเดี๋ยวเสร็จลองนั่งคำนวณจากบิลที่เราเคยมีก็เกือบสามล้านรวมตัวรถเนาะเกือบเกือบนะไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกสองล้านหก สองล้านเจ็ดเนาะโดยประมาณนะครับนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายครับที่เราจะเช็ดรถคันนี้เพื่อส่งมอบลูกค้านะครับจะเก็บให้ทุกรายละเอียดเลย ท่านผู้ชมครับมันคือรถที่ผม รอมานานมากแล้วก็เป็นโฉมนี้ที่ ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆครับ มีลูกรักคนใหม่เนาะน้องมาเฟียตั้งชื่อให้เลยแล้วกันนะครับ แอบเศร้าเหมือนกันนะครับเราก็ทำรถคันนี้มาตั้งแต่ป้ายแดงวันที่ไปซื้อก็ยังจำบรรยากาศนั้นได้อยู่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นครับหลังจากวันนั้นเราก็ไปติดฟิล์มครับขอขอบคุณบาวฟุ้งครับมาณที่นี้ครับที่ทำให้เราได้มีฟิล์มดีๆนะครับไม่ร้อนแบบนี้ครับต่อมาครับก็ได้เอารถไปทำกับพี่ดีมนะครับ Respect View นะครับพี่ดีมก็ได้แนะนำล้อ Red Force ซึ่งเป็นล้อที่ดีมากนะครับรวมถึงโยโกด้วยนะครับยางอันดับหนึ่งของไทยนะครับอันนี้เกาะถนนดีเยี่ยมครับรวมไปถึงโช้คครับต้องขอขอบคุณครับ Profender ครับที่สนับสนุนโช้คดีๆแบบนี้มาอันนั้นยังไม่พอครับชุดแต่ง เอ เค ซี ครับขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับโอ้ชุดแต่งสวยงามหล่อเหลาอลังการมากนะครับที่สำคัญครับขาดไม่ได้ครับร้านแรปชื่อร้านแรปเลยฮะขอบคุณพี่โดมนะครับพี่โดมโทฟี่นะครับแล้วก็พี่บีมพี่บีมสลันยูด้วยนะครับที่สนับสนุนในส่วนของเรื่องของฟิล์มรถทั้งคันนะครับฟิล์มกันรอยทั้งคันนะครับและยังไม่พอครับขอบคุณฟูลฟังก์ชันด้วยครับที่สนับสนุนในส่วนของการ wrap คิ้วโครเมียมนะครับให้เป็นสีดำทั้งคันนะครับขอบคุณทุกคนที่ครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรถคันนี้ครับวันนี้ได้ถึงการจากลาของรถคันนี้แล้วแต่ไม่ใช่การจากลานะครับมันคือการนับหนึ่งที่ลูกค้าครับแต่เป็นการจากลาที่เราเท่านั้นเองรถทุกคันผมรักทุกคันเลยนะครับ
แพงป่ะพี่
อะไรแพง
แพงรถอ่ะ
แพงกูเปล่ากูขายแพงใช่แต่ไม่ได้ขายไว้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจไง
อ่าเนี่ยพี่แพงไหมเนี่ย
เรียกสิบสิบเท่าไหร่ห้าสิบมั้ง อ๋อไม่แพงนี้น้องกูเลี้ยง
ใช่อ๋อผมหักไปแล้วพี่
ฮะ
ผมหักไปแล้ว
หักค่าอะไร
หักไปเอาค่ากาแฟพี่อะแหละ
แบงค์พันเหรอ
ใช่ เรียบร้อย
แม่งอยู่เป็นไอ้สัตว์
เค เคเลย งานไว
แม่งเป็นไอ้เหี้ย